สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ หาน้ำต่ออีกแล้ว มากับเซียนมืดคือเก่านะครับ พออีกแล้วครับห้างหนึงครับ เบิ้งครับ เดี๋ยวเบิ้งห้างต่อกันครับอาทิตย์ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
ขึ้นขึ้นกว้างกูบัดนี้
ห้างต่อ
ขึ้นแล้วบัดนี้
ห้างใหญ่สุดยอดครับ
แจกเรามานะ
เซียนมืดกำลังสีขาวขึ้น เป็นจังไงวะที่นี่ <coughs> เอาอะไรอีกวะ
เห็นป่ะ
ผมครับห้างต่อครับ
เอาหยังกูว่ามันแจกเรามาแล้วกูว่า ไม่เกี่ยวขึ้นป่ะ
แค่นี้สุดยอดครับ คักคัก ฮะ ไอ้ยัง ผ้าบ่ เสร็จละ
เอาเชือกเอาเชือกมา ไม่เคยอยู่ นี่นี่ ห่วยเชือกที่มัน
เห็นบ่ครับ สุดยอดเลย พอได้แก้พอได้แก้ ใครอยู่นอนบ่สูงแห้งคักเนาะ เดี๋ยว ตอนนี้แล้ว ใครมีรอบนึงครับพี่น้องครับ หอดนะครับ <coughs> เส้นเหมือนกำลังหอดนะครับ กำลังเสียหอดห้าง แม่แตกมากปุ๊บเทียบเลยบัดทีนี้ เขาไก่บ่ได้ครับถ่ายไกลๆเอาครับ เขาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ มือใหม่ ว่าบ่ค่อยเก่งมาได้หรอกครับ พอได้ปนอยู่ครับ เดี๋ยวมาหอดไทยเบิ่งครับรอบนึงครับ ตอดพี่น้อง กับเถือกตอดครับบังหัน กันมาส่งไหนบุบังหัน เมียนโผดแห้งดื้อคักครับต่อหั่งนี่ แม่ร้ายแห้ง หั่งมันใหญ่เนี่ยครับ โผดร้าย ดื้อพร้อม เดี๋ยวมาหอดกันเด้อครับสิถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงครับบ่ไหวแล้วครับต้องย้ายของออกนี้ก่อนนะครับ ดื้อร้ายครับ เส้นเหมือดมันกำลังมาครับพี่น้องครับ <coughs> กำลังไปอ่อนต่อลงมา พอแล้ว ว่าแตกดอกคะแนนนี่ ตกซ้ำพี่น้อง จบ กันไหนแค่นี้แหละครับพี่น้อง